สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับรายการเข้าวัดเข้าวากับผมหมอเชิญยิ้มครับและวันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับวัดนี้กำลังก่อสร้างนะครับ องค์หลวงพ่อสมหวังท่านที่สนใจจะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพสร้างหลวงพ่อสมหวังกับทางวัดก็เชิญได้เลยครับตอนนี้เราไปชมบรรยากาศภายในวัดกันนะครับกับคุณแดงโบราณครับ
ก็ขอบคุณพี่หมอเชิญยิ้มนะครับที่ให้โอกาสแดงโบราณสยามเมืองยิ้มออกมาเป็นพิธีกรภาคสนามในรายการเข้าวัดเข้าวาตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหมอมุ่ยนะครับตั้งอยู่ที่หมู่4ตำบลละหารอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง วัดหมอมุ่ยแห่งนี้นะครับมีท่านพระอาจารย์จรวยหรือท่านพระครูสุนทรธรรมพิราชท่านเป็นเจ้าวาดและก็กำลังสร้างสิ่งสำคัญทางพุทธศาสนาใหญ่เลยทีเดียวครับคือ องค์หลวงพ่อสมหวัง นะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพไปถ่ายทำสิ่งที่สำคัญของวัดหมอมุ่ยมาให้ชมกันครับ
ส่งท้ายปีเก่า 2564 ต้อนรับปีใหม่ 2565 ครับ ก็กราบเรียนเชิญครับ มาร่วมกันทำบุญสร้างหลวงพ่อสมหวังพระใหญ่เพื่อเป็นมงคลชีวิตครับ
ท่านผู้ชมครับ นอกจาก พระอาจารย์จรวยนะครับสร้างกุฏิสร้างเมรุสร้างศาลาและอุโบสถ และที่สำคัญนะครับในปัจจุบันนี้ก็สร้างองค์หลวงพ่อสมหวังของวัดหมอมุ่ยแห่งนี้นะครับแล้วก็วัดหมอมุ่ยแห่งนี้ก็ยังมีสถานที่เรียกว่าทำบุญแบบ สัปปายะนะครับทำบุญตามสบายใจทำบุญแบบ อดิเรกนะครับแบบสบายๆก็ยังมี ทำบุญให้อาหารปลาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปให้อาหารปลากันครับ
ขอบอกข่าวดีประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 จะมีพิธีเททองหล่อพระพุทธโสธรจำลอง มงคลฤกษ์เททองเวลา 12.39 น.ก็กราบเรียนเชิญทุกท่านพร้อมกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นอกเหนือจากมาที่วัดหมอมุ่ยแห่งนี้นะครับมากราบนมัสการองค์หลวงพ่อสมหวัง มากราบนมัสการ พระอาจารย์จรวยนะครับหรือว่าท่านพระครูสุนทรธรรมภิราชแล้ว เราก็ยังมารักษาศีลข้อที่1ก็คือปาณาติบาตนะครับคือการห้ามฆ่าสัตว์นะครับแต่เรามาให้ความเมตตาแก่ปลาที่อยู่ในบ่อของวัด นะฮะก็ถือว่าเป็นการรักษาศีลข้อที่1เช่นเดียวกันครับ เหมือนผมกำลังทำอยู่นี้ นะฮะ การให้อาหารปลานะครับ เรียกว่าอุปมาอุปไมยก็คือ สามารถ ทำให้เรามีชีวิต อายุยืนขึ้นนะครับร่างกายก็แข็งแรงด้วยศีลช่วยนะครับศีลข้อที่1นี้ นะฮะศีลข้อที่2ก็คือ การไม่ลักทรัพย์ อันนี้ก็ดีนะครับก็จะทำให้เราเป็นคนมั่งมีนะครับแต่ แค่2ข้อนี้นะครับก็ทำให้เรามีความสุขแล้วเดี๋ยวเราไป ทำบุญจุดต่างๆกันครับ
ขอบคุณนะครับ อย่าลืมนะครับ วัดหมอมุ่ย ตำบลละหาร อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ ไปสร้างหลวงพ่อสมหวังด้วยกันนะครับ แล้ววันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 ก็ไป ร่วมเททองหล่อพระพุทธโสธรจำลองนะครับ เวลา 12.39 น.พร้อมเพรียงกัน วันนี้จากกันไปก่อน ขอบคุณนะครับ ทุกการติดตาม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ